ฮ่องกงเนี่ยล่าสุดกำลังจะเปิดตัว pilot แล้วนะครับ ซี บี ดี ซี จีน Digital Yuan บุกฮ่องกงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างแบงก์ชาติฮ่องกงเอง แล้วก็สถาบันต่างๆ ร้านค้าบางร้านเท่านั้น แล้วก็มีบุคคลเนี่ยประชาชนเนี่ยบางกลุ่มเท่านั้นที่เข้าร่วม แน่นอนแหละถ้าเข้าไปแบบ mainstream รวดเดียวเนี่ยคนฮ่องกงต่อต้านอยู่แล้ว นี่คือการเริ่มต้นของการ dilute แล้วนะฮะฮ่องกงดอลลาร์กำลังจะหมดไปหรือเปล่า นี่คือจุดเริ่มต้น เริ่มมี Chinese หยวนเข้าไปให้ถือกันแล้วผ่าน ซี บี ดี ซี ต่อไปนี้คนฮ่องกงอาจจะต้องมาถือ Chinese หยวนมากขึ้น เพื่อจับจ่ายใช้สอยบางอย่าง ทุกวันนี้คนฮ่องกงก็ถือเป็นหยวนเยอะพอสมควรแล้วนะ เพราะเวลาเดินทางมาที่แผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้หยวนในการซื้อขาย แต่เวลาเข้าเกาะตัวเองเนี่ยก็ยังอยากเป็นฮ่องกงดอลลาร์อยู่ แล้วก็ยังไม่อยากจะมี payment ที่รวมกัน อยากจะมีของตัวเอง แต่ว่าการที่ ซี บี ดี ซี เนี่ยเริ่มเข้าไปในหมู่เกาะฮ่องกงแล้วมี pilot test แบบนี้เนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นในการ dilute หรือเปล่าที่ให้มันเจือจางลงนะฮะ